นอกจากจะไม่มีประโยชน์เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสีข้าวไม่ได้ประโยชน์อะไรจากข้าวสากเลยครับ ทุกคนดูนะน้องเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ
จะไปไหนสักโอ้ยโอ้ย
แล้วออกไปไหนอ้าว มัน
อีวัน
แม่มันมันเหมือนมันเลื่อนเออโอ้ยลื่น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 จริงว่าลื่นจริงลื่นจริงลื่นจริง ระวังมันลื่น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 มันโอ้ยลื่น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 การสดจากบ้านสีข้าวครับทุกคนตอนนี้พายุเข้าหนักมากเลยครับ หนักมากๆนะครับ ในรอบเดือนนี้นะครับทั้งลมฝนกระโชกรุนแรงนะครับ เหล็กของแม่โครงเหล็กอ่ะจนขยับเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับทุกคนตอนนี้คือแบบว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับนี่นะฮะเรากลัวว่าตอนนี้หลังคาของเรานะจะหายไปกับลมนะครับ แต่กันนี้กันนั้นเลยนะ ถึงแม้พายุจะเข้าแรงขนาดนี้นะครับ ทุกคนผมอยากจะบอกก่อนเลยครับว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลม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 นู่นนี่มันพัดแบบแรงมาก ถึงว่าถึงแม้โอ๊ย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 ถึงแม้มันจะแรงแค่ไหนนะครับ ทุกคน ไอ้สีข้าวบ้านเรานะครับก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวผมจะไปรายงานสดต่อในบ้านนะครับเพราะว่าข้างนอกพายุเข้ารุนแรง แน่แน่แน่แล้วตามออกมาเด้ออ้าอ้าเปียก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  รายงานต่อจากบ้านสีข้าวนะครับ ทุกคนตอนนี้พายุกระหน่ำมากๆนะครับ แต่ว่าเด็กๆข้างในบ้านไม่ได้รู้สึกถึงพายุเลยแม้แต่น้อยเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องก็สวยนะครับ ที่ยังหวงของกินอยู่รวมถึงข้าวเหนียวขี้กระโปงมานะฮะที่นอนสบายใจ ในขณะที่คุณยายนะ พยายามไปเก็บข้าวเก็บของรักษาเข้าบ้านนะครับ โอ้โห มันมันออกไม่ได้ลูกมันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้พายุมันแรงมากนะครับ เด็กๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าด้วยที่ไม่ได้รู้สึกกระทบกระทั่งอะไรเลย โดยเฉพาะข้าวสารครับไม่ได้รู้สึกรู้ร้อนถึงพายุอะไรแม้แต่น้อยนะ เขายังนอนตากพัดลมแล้วก็เล่นของเล่นอย่างสบายใจเฉิบนะฮะในขณะที่น้ำหนักลดลงถึง 4 กิโลด้วยกันโอ้พระเจ้าจอร์จไม่น่าเชื่อเลยว่า น้ำหนักของข้าวสากจะลดลงถึง 4 กิโล
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะซาร่าน้ำหนักข้าวสากจะลดลงถึงสี่กิโลเลยทีเดียวเชียว
ในขณะที่พายุเข้าอย่างหนักหน่วงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ทุกคนดูนะว่ามันไม่เห็นอะไรนะข้างนอกนะ มันหนักมากนะเมื่อกี้ทั้งลมทั้งฝนนะก็โชครุนแรงทำให้โครงเหล็กของยายเคลื่อนด้วยนะ ไม่ว่าจะสนามหญ้าแล้วที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะครับ ลมแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับ
หนูไม่ได้หวั่นอะไรเลยค่ะ แม้จะลมแรงแค่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ หนูนอนอย่างเดียวค่ะ สะดวกแบบนี้ชอบแบบนี้ค่ะ
รู้หรือเปล่าว่ามีพายุหนักขนาดนี้
เอ้ยมือไปจิกแผลมันน่ะ
นัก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  มันบสันพายุ มาเบิ่งพายุแน่มันจะรู้หนาวรู้หนาวรู้หนาวรู้ร้อนแน่ตามมาตามมารู้หนาวรู้ร้อน ฮุบฮุบเออฮุบแม่ออกไป
อย่าเอามันออกมา
เออ
มันเปียก
เจ้าเข้า
เอา
ไปหมด
มาเจ้าเข้ามา
แม่แม่แม่ซอยได้แม่แม่ซอยได้ซอยก่อนซอยก่อนแม่แม่ซอยก่อนแม่ไม่ได้
เฮ้ย
เจ้าเข้ามา
มาเขาเจ้าออกไปยัง
เอาบักข้าวเจ้าไหม เอาบักข้าวเจ้าไหม
เอาเห็นกูตีมันตัวเดียววะ
บ่
บักเจ้า
เหนียวตัดออกเด้อกูตีมันตัวเดียว
บ่เห็น
เข้ามาเข้ามา
เข้ามามาหันกันเนี้ยหืมหืมหืม
รายงานสดจากบ้านสีข้าวนะครับ ถึงแม้ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหนนะฮะเข้าสี
โอ๊ยไม่
ถึงแม้ว่า
ตกมัน
ถึงแม้ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหนนะแต่ว่าสีข้าวก็ไม่ได้สะทกสะท้านเรื่องการมีพายุเข้าเลยนะจะได้ทางกลับกันข้างนอกโอ้ลมลมข้างนอกทั้งลมฝนกระโชกแรงครับ นี่ตัดมาที่หมาที่บ้าน นอกจากจะไม่มีประโยชน์เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสีข้าวไม่ได้ประโยชน์อะไรจากข้าวสากเลยครับ ทุกคนดูนะน้องเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ
จะไปไหนสากโอ้ยโอ้ย
แล้วออกไปตาอ้าว มัน
อีวัน
แม่มันมันเหมือน
มันเมือน
อย่ายกหัว
เอามันลูกแม่
แล้วตัวเองเดินออกมาทำไมก็รู้ว่ามันเลื่อน มันเลื่อน เออโอ้ยลื่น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 จริงว่าลื่นจริงลื่นจริงลื่นจริง ระวังมันลื่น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 มันอุ๊ยอุ๊ยลื่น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 จริงๆลื่นจริงๆ มันลื่นจริงๆลูกมันลื่นจริง ๆ ไปหลังบ้านไปหลังบ้านอุ้ยลื่นมากบานบานระวังลื่นลื่นลื่นมากลื่นมากโอ้ยผู้สูงอายุบ่หมอเด้อยังสีหมากูลุกมาได้ลื่นที่หลีลื่นที่หลีลื่นที่หลี
เปียกแล้วนี่ ไปไปบอมันเข้าบ้าน
เข้าบ้านก่อนมันปวดเหี่ยวนะนี่
ย่างออกกับบ่ได้
มันเดินออกไม่ได้ มันปวดฉี่แต่มันเดินออกไม่ได้ เอาไงดีสาสากมาฉี่นี่มาฉี่นี่สากฉี่นี่ก่อนว่ามันลื่น มันลื่น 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 ฉี่นี่ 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 นี่ฉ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 ี่ไปนี่ฉี่ฉี่ไปนี่ฉี่นี่ ฉี่นี่ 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 ฉี่นี่
โอ้โห
ฉันบอกไว้ฉี่นี่
อีสากแม่ แม่เบิ่งอีสาก
ฉันบอกให้ฉี่นี่แม่มันไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจว่าแผ่นนี่ที่แม่ซื้อมาซื้อมามันเหี่ยว
บอกบอกเพื่อนเด้อบอก FC เด้อว่าเดี๋ยวบ่ได้เห็นที่มันแม่ออกหนี้แล้ว
ปาดเหี่ยวแหม่
เพราะว่ามันเข้าใจ
หงเปื่องเปื่องอยู่
เหี่ยวก็ตาย
ปิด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 
ลากมาเลยบัด
พี่อ้วนเข้าใจเขาอ้วนอ่ะ เข้าใจว่าแผ่นเนี้ยซื้อไหมฉี่
บอกเนาะ
เข้าใจว่าซื้อไหมฉี่จริงๆอ่ะคือแผ่นที่ใช้รองนอนเพื่อให้น้องลุกง่ายนะครับ ทุกคนกระเบื้องมันลื่นใช่ไหมโอ้ยบอบอเป็นทาขอจบการรายงานมือฝนตกเพียงเท่านี้ครับพี่น้องวุ่นวายสตอรี่ก็ยังเป็นวุ่นวายสตอรี่ในแบบเดิม
เอาออกไปข้างนอกแล้วไปยังจังบ่เหี่ยว
ไปไหนฝนมันตก
ฝนตกแห้งค่ะแก
บ่ไปแล้วฝนตก
แล้วออกไปทำไมเยี่ยวแล้วน่ะ
หอมลงไหม ถ้าอยากรู้วิธีการลดน้ำหนักที่เขาสากแล้วผมทำให้ เอ้ยที่ที่คุณยายแล้วผมทำให้เขาสากนะฮะทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากรู้นะครับ อยากรู้ว่าเขาสากลดน้ำหนักยังไงนะคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้าคอมอ่าถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกให้ในใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ยายไม่ได้ว่าแม่แม่แม่ยายไม่ได้ว่า
ว่า
ไม่ได้ว่า
ว่า
เอาก็มันที่รองฉี่อ่ะ
ไม่บอกมึงเพิ่นเอามาให้มึงนอน
ยายไม่ได้ว่า ลูกยายไม่ได้ว่า
แห่งฝนตกจังไหนจังไม่เหี่ยวใช่บ้านบ้านนี่แม่
ยายไม่ได้ว่ายายไม่ได้ว่า
ว่า
บอเมื่อกี้ออกไปแล้วแต่ว่ามันอันนี้เด้
ออกไปแล้วว่าเหี่ยวเนาะ
บอแมนมันฝนตกยายไม่ว่ายายไม่ว่า ลูกยายไม่ว่ายายไม่ได้ว่ายายไม่ได้ว่า
แล้วนึกว่ายายว่าหนูว่าหนูก็เสียใจนะยายจ๋า นึกว่ายายว่า อืมไปไปไปยายไม่ว่าละเอานอนแม่มองนี่ละบาดนี้ งอน